สวัสดีค่ะ พี่เก่งกรีนโปรนะคะ วันนี้พี่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องการที่เราจะเพิ่มทุนจดทะเบียนเพื่อไปรับงานประมูล แต่ว่าเงินในบัญชีเราไม่พอเราทำไงได้บ้างนะคะ เคสนี้ค่ะเป็นเคสของลูกค้าพี่เก่งท่านหนึ่งค่ะที่ทำบัญชีอยู่กับทางเรานะคะแล้วก็มีปัญหาว่าอยากจะเพิ่มทุนจดทะเบียนเพื่อจะไปรับงานประมูลของราชการที่หนึ่งซึ่งธุรกิจของลูกค้าท่านนี้นะคะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับหาคนเพื่อไป support งานของหน่วยงานราชการต่างๆ ซึ่งงานปัจจุบันที่ไปประมูลนี่นะคะ โดยที่เงื่อนไขว่าบริษัทที่จะเข้าประมูลจะต้องมีทุนจดทะเบียน สิบ ล้านบาท ซึ่งปัจจุบันนะคะลูกค้าท่านนี้นะคะมีทุนจดทะเบียนอยู่ที่ สาม ล้านบาท แล้วก็ต้องการจะเพิ่มเข้าไปอีก เจ็ด ล้าน เพื่อให้ทุนกลายเป็น สิบ ล้านนะคะ ทีนี้คำถามของลูกค้ามี สอง เรื่องค่ะ สองคำถามที่ปรึกษาคือว่า หนึ่ง ทุนจดทะเบียนที่เพิ่มไป เจ็ด ล้านบาทนะคะสามารถที่จะเรียกชำระทุนแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้หรือเปล่านะคะ ต่อมาลูกค้าก็ถามอีกหนึ่งคำถามเพราะว่าสามารถที่จะยืมเงินไอ้ตัวที่จะชำระขั้นต่ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถยืมจากอีกหนึ่งบริษัท ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน โดยผู้ถือหุ้นชุดเดียวกันเนี่ยนะคะ สามารถจะยืมเงินบริษัทนี้เพื่อเอามาให้หนึ่งบริษัท แล้วไปทำเรื่องของการเพิ่มทุนได้หรือเปล่านะคะ การเพิ่มทุนเดี๋ยวพี่เก่งเล่าเรื่องหลักการก่อนนะคะ การเพิ่มทุนที่ทุนจดทะเบียนเกิน ห้า ล้านขึ้นไปแล้วนะคะ เงื่อนไขของกระทรวงพาณิชย์คือว่าเราจะต้องมีเงินของผู้ถือหุ้นนะคะ ฝากเข้าบัญชีธนาคารของบริษัท แล้วก็ให้แบงค์นะคะ ออกหนังสือรับรองเงินฝาก แล้วก็เอาไปยื่นที่ตอนที่เราจดทะเบียนที่กระทรวงพาณิชย์นะคะ ทีนี้ค่ะ ประเด็นของน้องท่านนี้ก็คือถามว่าเราสามารถที่จะเรียกชำระทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอด เจ็ด ล้านได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ตอบว่าได้นะคะ เนื่องจากว่ากฎหมายก็ให้เราชำระทุนขั้นต่ำแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แล้วคำถามที่สองค่ะว่าถ้าเราจะยืมเงินจากอีกหนึ่งบริษัทที่เป็นในเครือ แล้วก็เอามาให้บริษัทนี้ยืมนะคะ สามารถทำได้ไหม ในแง่ของทางปฏิบัติสามารถทำได้ค่ะ เพียงแต่ว่าก็แนะนำลูกค้าไปว่าต้องมีการทำสัญญากู้ยืมกันนะคะ จะกู้ยืมกัน หนึ่ง เดือน สาม เดือน สี่ เดือน หรือว่ากู้กันยาวๆ ก็ต้องมีการทำสัญญากัน เนื่องจากว่าตรงนี้มีการโอนเงินจากหนึ่งบริษัทไปอีกที่หนึ่งบริษัทนะคะ อันนี้ต้องมีการทำเอกสารให้รัดกุม แล้วก็ต้องมีการคิดดอกเบี้ยระหว่างกันด้วยนะคะ เนื่องจากว่าอีกหนึ่งบริษัทที่มีเงินนะคะ เขาก็ไปกู้เงินจากแบงก์มาในการที่จะรันธุรกิจนะคะ ก็ต้องมีการคิดดอกเบี้ยระหว่างกันด้วย ประเด็นต่อมาค่ะ ประเด็นนี้ถ้าเกิดเรามีการยืมเงินกันนะคะ โอเค สามารถทำได้เพื่อจะเอาตัวนี้ค่ะ ฝากเข้าแบงก์เพื่อให้แบงก์ออกหนังสือรับรองนะคะ ในเรื่องการเพิ่มทุนทำแล้วจบเรียบร้อยค่ะ เพียงแต่ว่าจะติดประเด็นในระยะยาวก็คือว่า ถ้าผู้ถือหุ้นนะคะ ไม่สามารถจะชำระทุนเข้ามาจริงๆนะคะ ในวันนั้น ถ้ามีการทำสัญญาเงินกู้ยืมกัน เดี๋ยวโอเคไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าไม่มีการทำสัญญาเงินกู้ยืมกัน ก็จะต้องมีการคืนเงินกลับมาก่อนสิ้นงวดของรอบปี หกแปด นะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวทางผู้สอบบัญชีเองก็จะต้องถามค่ะว่า เอ๊ะ เงินหายไปไหน แล้วก็เงินไปอยู่ที่ไหนนะคะ ทีนี้ในฝั่งของตัวบริษัทเราเองที่มีการเพิ่มทุนไปแล้ว ใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นยอดเงิน หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าสมมติว่ามีการยืมกันแล้วก็คืนกันไปนะคะ พอวันสุดท้ายของงบตัวนี้ค่ะ ของบริษัทที่มีการเพิ่มทุนแล้วเงินไม่มีกันจริงๆนะคะ อันนี้ค่ะทางผู้สอบบัญชีเขาก็ต้องตั้งเงินทุนจดทะเบียนนะคะ ต้องมีการเพิ่มทุนตามที่เราไปจดที่กรมพัฒน์ไว้แล้ว ส่วนอีกขาหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ต้องตั้งเป็นลูกหนี้เงินให้กู้ยืมกรรมการ เพราะว่าเงินไม่มีเข้ามาจริงๆนะคะ ทางนักบัญชีเองทางผู้สอบเองก็ต้องบันทึกบัญชีตามเอกสาร ทีนี้เงินตรงนี้ค่ะ เป็นลูกหนี้เงินให้กู้ยืมกรรมการเสมือนกับว่าเงิน หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะคะกรรมการเป็นคนถือไว้นะคะ ก็ต้องมีการคิดดอกเบี้ยระหว่างกันด้วย ซึ่งเคสนี้ค่ะพี่เก่งขอสรุปสั้นๆแบบนี้นะคะว่าการที่เราไปเพิ่มทุนนะคะ เกิน ห้า ล้านบาท ต้องมีเงินฝากเข้าไปในบัญชีธนาคารของบริษัทเราจริงๆเราก็ต้องให้แบงค์นะคะออกหนังสือรับรองเงินฝากด้วย เพื่อจะเอาไปจดเพิ่มทุนที่กระทรวงพาณิชย์แล้วก็ในเรื่องของการกู้ยืมเงินระหว่างกันนะคะ ก็ทำได้แต่ว่าต้องมีการทำสัญญาให้ถูกต้อง หรือว่าถ้าจะขอยืมกันสั้นๆ ไม่มีการทำสัญญากรณีที่โอนคืนไปแล้ว แล้วก็เราเองต้องมีเงินเข้ามาจริงๆ ในเรื่องของการเพิ่มทุนนะคะช่วงถึงปลายปียังไม่สามารถจะหาเงินเข้ามาชำระทุนได้นะคะ อันนี้ก็ต้องบันทึกบัญชีตามเอกสารที่ไปจดกับกรมพัฒน์ไว้แล้ว แล้วก็ตั้งลูกหนี้กรรมการเอาไว้นะคะว่ายังค้างค่าหุ้นอยู่นะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องของตัวที่เราไปเพิ่มทุนแล้วไม่มีเงินเข้ามา feed ในระบบนะคะ พี่เก่งก็ขอสรุปประเด็นนี้ไว้ประมาณนี้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ค่ะฝาก service ของกลุ่ม Green Pro นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานทำบัญชี งานสอบบัญชี งานจดเปลี่ยนแปลงนะคะ จดทะเบียนจัดตั้งบริษัททั่วประเทศไทย แล้วก็ซอฟต์แวร์ Odoo แล้วก็ อาร์ พี เอ ด้วยนะคะค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปของพี่เก่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ